ดอกแก่พร้อมค่ะ เนี่ยเนาะ นี่นี่ดอกนี่ดอกนุ่มๆอยู่ค่ะเนี่ยปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่นะ อยู่นี่ต้นปอแดงจะอยู่บางบางดอกแล้วนะ อืมงามค่ะ <laughs> ดอกปอแดงสวยไหมคะ ค่ะ ดอกตุ่มๆของปอแดงค่ะ เห็นปะนี่นี่ นี่ดอกตูมเพิ่นค่ะ นี่ดอกบาน เออ เนี่ย ดอกบานดอกนี่ค่ะ ดอกตุ่มๆของปอแดงค่ะ เห็นปะนี่นี่ นี่ดอกตูมเพิ่นค่ะ นี่ดอกบาน เออ เนี่ย ดอกบานดอกนี่ สวยไหมคะ งามมากเลยค่ะ ต้นปอแดง เพิ่นกับมีดอกเนาะยายไล่เพิ่งเห็นได้ค่ะนี่ค่ะยายไล่ นุ่มมากเลย ดอกปอแดงค่ะ เนาะยายไล่เป็นคนบ้านโน่นปอแดงแต่ ดอกแก่พร้อมค่ะ เนี่ยเนาะ นี่นี่ดอกนี่ดอกนุ่มๆอยู่ค่ะนี่ดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเขาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อพลนเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี่แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กิน น้องจ้ายายไล่จะพาเบิงดอกปอแดงค่ะ นี่ค่ะ ดอกปอแดง ที่ต้นปอแดงค่ะ บ้านยายไล่บ้านโน้นปอแดงที่ใบใหญ่ๆหนาๆเป็นดอกก็งามเนาะแต่ตอนนี้ดอกเริ่มเพิ่งจะเห็นดอกปอแดงค่ะ เออ เมื่อก่อนบ้านยายไล่ซื้อโน้นดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเขาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อพลนเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี่แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กิน เป็นช่อเป็นช่อสวยมากเลยค่ะ ปอแดงค่ะ เวลาเพิ่นบ่มีใบมีแต่ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้น ปอแดงค่ะ เวลาเพิ่นบ่มีใบมีแต่ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่นะ อยู่นี่ต้นปอแดงจะอยู่ต้นปอแดงกับบ่บ่ฮู้ว่าต้นปอแดงเป็นแบบใด เป็นพั่วเป็นพั่วงามบ่ค่ะ เป็นพั่วงามเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รูปช่อของเพิ่นแดงค่ะยายไล่พึ่งเห็นเนาะค่ะ งามอยู่ค่ะเนาะถ้าถ่ายภาพรวมนี่ก็จะ บ่เท่าใดค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเริ่มโรยเป็นบางเห็นแต่ตอนแรกก็เออเดี๋ยวยายไล่จะเบิ่งให้เบิ่งดอกตุ่มๆค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นดอกตุ่มเห็นแต่ตอนแรกก็เออเดี๋ยวยายไล่จะเบิ่งให้เบิ่งดอกตุ่มๆค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นดอกตุ่มเห็นแต่ตอนแรกก็เออเดี๋ยวยายไล่จะเบิ่งให้เบิ่งดอกตุ่มๆค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นดอกตุ่มปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่นะ อยู่นี่ต้นปอแดงจะอยู่งามอยู่เด้เนาะ เออยายไล่ว่าดอกงามค่ะ ดอกนุ่มๆค่ะ สม งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดงเริ่มเริ่มจะว่ายเนาะค่ะ ยายไลเอามาทายมื้อนี้ดอกใกล้จะว่ายค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าดอกจะว่ายเป็นแบบใดเนาะค่ะ ดอกปอแดงเนาะ แดงจ้า เดี๋ยวห้าเพิ่งดอกไม้ค่ะ ปอแดงออกดอกค่ะ แต่อ่าดอกจะเริ่มเฒ่าแล้วเนาะค่ะ ยายไลมาเห็นมื้อนี้บอกว่างามอยู่ดีเนาะ เออยายไลว่าดอกงามค่ะ ดอกนุ่มๆค่ะ สมแดงที่ใบใหญ่ๆหนาๆเป็นดอกก็งามเนาะแต่ตอนนี้ดอกเริ่ม ปอแดงค่ะ เวลาเพิ่นบ่มีใบมีแต่ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่อยู่นะ อยู่นี่ ต้นปอแดงจะอยู่ที่ใบใหญ่ๆหนาๆเป็นดอกก็งามเนาะแต่ตอนนี้ดอกเริ่ม ต้นปอแดงกับบ่บ่ฮู้ว่าต้นปอแดงเป็นแบบใด เป็นพั่วเป็นพวงงามบ่ค่ะ เป็นพวงงามเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รูปช่อของเพิ่น เป็นช่อเป็นช่อสวยมากเลยค่ะ ดอกปอแดงค่ะ ต้นปอแดงจ้า ออกดอกงามบ่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ มีเสียงรถค่ะ ดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเฮาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อเพิ่นหล่นเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี้แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กิน น้องจ้ายายไล่จะพาเบิงดอกปอแดงค่ะ นี่ค่ะ ดอกปอแดง ที่ต้นปอแดงค่ะ บ้านยายไล่บ้านโน้นปอแดง ปอแดงค่ะ เวลาเพิ่นบ่มีใบมีแต่ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเฮาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อเพิ่นหล่นเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี้แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กินเพิ่งจะเห็นดอกปอแดงค่ะ เออ เมื่อก่อนบ้านยายไล่ซื้อโน่นเนาะ งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดง งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดง เห็นแต่ตอนแรกเออเดี๋ยวยายไล่จะเบิ่งให้เบิ่งดอกตุ่มๆค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นดอกตุ่มดอกปอแดงค่ะ ต้นปอแดงจ้า ออกดอกงามบ่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ มีเสียงหล่นค่ะ นุ่มบ่บ่เท่าใดค่ะ แต่ดอกบานที่บานนานๆแล้วนุ่มมากค่ะ นุ่มบ่ระคายมือเลยค่ะ เออ นี่ค่ะ ดอกปอแดงดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเฮาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อเพนโลนเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี้แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กิน ปอแดงค่ะ เวลาเพิ่นบ่มีใบมีแต่ดอกก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นดอกปอแดงค่ะ ต้นปอแดงจ้า ออกดอกงามบ่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ มีเสียงหล่นค่ะ ดีเลยค่ะ มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเฮาจับฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นดอกที่อ้อเพนโลนเนาะค่ะ แสดงว่าดอกนี้แก่แล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะมีดอกที่กินนุ่มบ่บ่เท่าใดค่ะ แต่ดอกบานที่บานนานๆแล้วนุ่มมากค่ะ นุ่มบ่ระคายมือเลยค่ะ เออ นี่ค่ะ ดอกปอแดง เป็นช่อเป็นช่อสวยมากเลยค่ะ ต้นปอแดงกับบ่บ่ฮู้ว่าต้นปอแดงเป็นแบบใด เป็นพั่วเป็นพั่วงามบ่ค่ะ เป็นพั่วงามเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รูปช่อของเพิ่นปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่อยู่นะ อยู่นี่ต้นปอแดงจะอยู่ เป็นช่อเป็นช่อสวยมากเลยค่ะ งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดงที่ใบใหญ่ๆหนาๆเป็นดอกก็งามเนาะ แต่ตอนนี้ดอกเริ่มที่โรงเรียนโน่นปอแดงวิทยาจ้า เออ ดอกนุ่มๆค่ะ เนี่ยนุ่มมาก เขาจับจังสีนุ่มค่ะบ่ระคายมือเนาะ นิ่มเหมือนฝ้ายเลยเนาะ ที่โรงเรียนโน่นปอแดงวิทยาจ้า แดงจ้า เดี๋ยวห้าพึ่งดอกไม้ค่ะ ปอแดงออกดอกค่ะ แต่อ่าดอกจะเริ่มเฒ่าแล้วเนาะค่ะ ยายไล่มาเห็นมื้อนี้บอกว่าเพิ่งจะเห็นดอกปอแดงค่ะ เออ เมื่อก่อนบ้านยายไล่ซื้อโน่นปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่อยู่นะ อยู่นี่ต้นปอแดงจะอยู่ เป็นช่อเป็นช่อสวยมากเลยค่ะ งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดงค่ะ ดอกตุ่มๆของปอแดงค่ะ เห็นปะ นี่นี่ นี่ดอกตูมเพิ่นค่ะ นี่ดอกบาน เออ เนี่ย ดอกบานดอกนี่ปอแดงค่ะ ลำต้นของเพิ่นค่ะ ใหญ่อยู่นะ อยู่นี่ ต้นปอแดงจะอยู่ นุ่มมากเลย ดอกปอแดงค่ะ เนาะ ยายไล่เป็นคนบ้านโน่นปอแดงแต่เพิ่งจะเห็นดอกปอแดงค่ะ เออ เมื่อก่อนบ้านยายไล่ซื้อโน่นน้องนุ่มบ่บ่เท่าใดค่ะ แต่ดอกบานที่บานนานๆแล้วนุ่มมากค่ะ นุ่มบ่ระคายมือเลยค่ะ เออ นี่ค่ะ ดอกปอแดงงามอยู่ดีเนาะ เออ ยายไล่ว่าดอกงามค่ะ ดอกนุ่มๆค่ะ สม งามบ่ เป็นดอกเป็นพวงดีเนาะ งามบ่ค่ะ ต้นปอแดง ต้นปอแดงกับบ่บ่ฮู้ว่าต้นปอแดงเป็นแบบใด เป็นพั่วเป็นพวงงามบ่ค่ะ เป็นพวงงามเนาะ